สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวเมืองชนบ่าวผู้ไทย มื้อนี้บ่าวผู้ไทยสิไปตัดหญ้าตัดข้าวอยู่นาแล้งพี่น้อง ไปกับ ม้าแพนด้าแล้วก็ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแล้วก็สาวเมืองชน สาวเมืองชนย่างอยู่นำหลังพี่น้องเอ้ยกับแม่เฒ่า พ่อเฒ่าย่างไปก่อนพุ่นแหละขี้มิมขี้มิมพุ่นแหละ ผู้เดียวเพิ่นเพิ่นไปก่อน ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน ว่าสิเป็นแนวใดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้บ่าวผู้ไทยก็ไม่ได้เอาคลิปลงดนนะพี่น้องไม่ได้เงินไม่ได้ซื้อไม่ได้เงินเติมบาทช่วงนี้ สองมาก็ ยะเวะยะงานนี่แหละพี่น้องตัดข้าวตัดน้ำหมู่ไปลิ้นสงกรานต์ก็ไม่ได้ไป ขาตัดข้าว ตัดข้าวคน แล้วข้าวแล้วน้ำพู้นแหล้วบ่าวผู้ไทยยังสิมาผูกแขนพ่อแขนแม่ หดทรงเพิ่นปีใหม่ยังไม่ทันได้มาผูกแขนพ่อแขนแม่ใช่ไหมพี่น้องเอ้ย ยัง เกี่ยวข้าวอยู่ยังเกี่ยวข้าวมีแล้ว ผู้ใดใจดีก็มาเกี่ยวซอยเด้อพี่น้องเด้อใครใจดีก็ได้ เอาเนาะพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันพุ่นละ บัดฮอดหน้าแล้งพุ่นละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกัน ตอนนี้บ่าวผู้ไทยก็มาฮอดหน้าแล้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เตรียมแต่สิลงไปตัดแล้วมัน บ่าวผู้ไทยมาตัดชุดก่อนก็ได้สี่สิบสอบพี่น้อง แต่ก่อนพ่อเฒ่ายังไม่ทันได้มาซอย มาเด้อพี่น้องเด้อเกี่ยวข้าวซอยบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้อง ทั้งเกี่ยวทั้งตัดพี่น้องเอ้ย หลังสุฟ้าหน้าสุดิน เปลี่ยนกันตัดกับพ่อเฒ่า เข้ากับซุกเป็นดอนเป็นดอนอยู่พี่น้อง เอามากันมากันครับผ่านเข้าเลยพี่น้อง นี่นี่นี่แมงมันแมงมันแมงมันใช่ปะเต้นอยู่กับพื้นแมงมันกันแน่ที่รักอะไรพี่น้องเอ้ย
นูแดงนูแดงนูแดง
เมื่อยบ่สาวเมืองชน
เมื่อยพี่น้อง ทั้งเมื่อยทั้งแดด
เกี่ยวข้าวอยู่ห่มก็เมื่อยทางแดดเพิ่นว่า เพิ่นได้จากแถวเลยครับเขาได้
ลงไปลง
ตัดได้สองแถวเพิ่นสองสี่ หก ตัดได้จัก สองรถนี่ก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดมื้อละน้อยยันฝนตกห่ำ ยันมันไม่ทัน
พี่ใหม่ก็ได้ไปเรียนพี่น้องมันเรียนอยู่แต่เช้า
อืม ตัดนี่ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะพี่น้องเอ้ย ถ้าไม่ได้ประสบการณ์ก็ตัดมีงาม โอ้ย พอยังมีแหงยกนิ้วได้พี่น้องมาเท่ากันได้ สองนิ้วอีกแพ้แว่อยู่ เข้าก็ยังยังไม่สุกปันเลยพี่น้องตัดก็จะยาก ตัดจอกจอกแจ๊กแจ๊ก ตัดเป็นดอนเป็นดอนไปเกี้ยวกับเกี้ยวเป็นดอน ตัวเลยยังไม่สุกก็ไม่ได้เกี้ยว
มาตาย
ตอนนี้กำลังพักเที่ยงพี่น้องอ้าวเนาะพี่น้องบ่าวผู้ไทก็มาพามาตอนชำนี้เด้อพี่น้องเด้อไปมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เราได้พี่น้อง มันยังงามมันยังโม่
Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเมืองชลกับบ่าวผู้ไทเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปหน้าพ้อกับบ่าวผู้ไทคือเก่าสำหรับคลิปนี้บ่าวผู้ไทขอกล่าวคำว่า
เตรียมมามือได้ เมื่อ เมื่อกับบนห้าทำไมกันบน
สบายดี